ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู พระปรกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระปรกขนาด 5 นิ้วนะฮะ แต่ว่า ขนาดของปกนะจะมีขนาดใหญ่มาก ตัวเศียรพญานาคก็จะมีทั้งหมด 9 เศียรด้วยกันนะฮะ ความสูงของปกองค์นี้ก็จะประมาณ 17 นิ้วนะฮะ ส่วนหน้าตักก็จะประมาณ 5 นิ้ว นะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง ตัวปก จะเป็นงานรมดำนะ ส่วนตัวองค์ก็จะเป็นงานแบบขัดเงานะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ดูด้านหลังชัดๆเอา นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวปกก็จะมีทั้งหมด 9 เศียรแล้วมี เขาเรียกอะไรอะผมไม่รู้ ผมเรียกหงอนได้ไหมหงอนเพิ่มมาอีก2ข้างด้วยอะ ก็จะดูสวยงามมาก ตรงฐานก็จะมีบัว แล้วก็มีเม็ดบัวด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นงานแบบ2ชิ้นนะฮะ สามารถ ถอดแยกออกจากกันได้นะ นี่ตัวปก ตัวองค์ก็สามารถแยกออกกันได้ นะครับ แยกจากตัวปกนี่ก็คือตัวปกโล้นๆนะครับ เข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เศียรนะ มาดูตรง พระพักตร์ขององค์พระ จะมีความสวยนะครับ ตัวองค์นะครับประมาณนี้